สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับเซียนหลิมไปกันต่อ วันนี้จะนำเสนอปักหลักสิบล่างสูตรเก่าสูตรเดิม อ่ะ มาดูงวดที่ผ่านมานำเสนอในจุดงวดที่สี่สิบสามเนาะท่านผู้ชมคำนวณชุดเน้นหกแปดเก้าชุดเต็ม หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เป็นที่รู้กันคือเขาวินอยู่ที่หลักสิบ แปด ก็ในชุดนี้ก็ยังมีเก่าเข้ามา ติดหน่วย คือมาครบหลักไปเลย นี่ก็กำลังวันก็เขาอยู่ที่เก่าเอา วันนี้จะนำเสนองวด ที่สี่สิบสี่ปักหลักสิบล่าง ไปกันต่อกับเซียนหลิม ปัก หลัก สิบ ล่าง งวดที่สี่สิบสี่ รางวัลที่หนึ่งออก สี่ สามสี่ ห้าศูนย์สาม ข้างล่างออกแปดเก้า สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง แปดสามเก้า สามตัวหน้าครั้งที่สองเก้าเจ็ดห้า สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด สามตัวท้ายครั้งที่สองครั้งสุดท้ายหกสี่เจ็ด อ่ะมาดูวิธีคำนวณท่านผู้ชม แสนหมื่นพัน หน่วยล่าง หน่วยท้ายบวกห้าคงที่ สี่บวก สามบวกสี่บวกเก้า บวกเจ็ด และบวกห้าคงที่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบหนึ่งหนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสองได้สอง อันนี้จุดเน้นเนอร์บวกสองเดินหน้าไปอีกสองก็เป็นสี่ บวกอีกหนึ่งก็เป็นห้า อ่ะผู้ชม ชุดเน้นสองสี่ห้า ปักหลักสิบล่างงวดนี้ ตีกรอบให้หน่อย งวดที่สี่สิบสี่ จะเข้าวินหรือเปล่าท่านผู้ชม สองสี่ห้า ชุดเน้น มาดูชุดเต็มท่านผู้ชม ชุดเต็มก็คือ ไล่เรียงกันไปเลย สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกมีหกตัว นี่ชุดเต็ม ชุด ชุดเต็มไม่ เจอมากครบล่างอีกหรือเปล่าท่านผู้ชม งวด เอ่อสามงวดติดแล้วมาครบล่างในชุดนี้ อยู่ที่การออกของหวยเนาะท่านผู้ชมช่องว่าง ถ้าระยะไม่ห่าง มันก็มาด้วยกัน มาดูงวดนี้จะเป็นยังไง ได้ ชุดเน้นสองสี่ห้า แล้วก็ยังมีสาม สามกับหกเป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งเด้อ มาดูชุด ที่นำเสนอ ประกบตลอดก็คือกำลังวัน ออกวันคาร กำลังวันวันอังคาร มี ศูนย์ ห้าแล้วก็สี่ เจ็ดชม ยังโมรุดล่างเลยนี่ คัดเน้นๆให้แล้ว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ติดล่างไว้นี่ก็หลายงวดละงวดที่แล้วก็ยังเข้าอยู่ผู้ชม แต่ว่า เนี่ย เลขห้าเนี่ย ยังยังไปเข้าชุดเน้นอีกตัวนี้ก็มาอีก แต่ ตามที่เซียนหลิมเคยบอกเนาะท่านผู้ชม ปีนี้ยังมอทันมาอยู่ล่างอ่ะ สายล่างนี่ยังมอนมาอยู่ ห้ารอต่อไป จะมาไหมหรือจะไม่มา แล้วก็ ยังจะมีชุดเด่นล่างอยู่ด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวตามต่อกันอีก ชุดเด่นล่างเดี๋ยวจะนำเสนอในคลิปต่อไป ชุดนี้เอาปักหลักสิบ ล่างไปก่อน ถ้าก็จะมีสูตรหน่วยล่างอยู่ด้วยท่านผู้ชมนำเสนออีกอยู่ เนื่องจาก งวดก่อนบ่ได้นำเสนอแต่ก็ เข่าอยู่ เดี๋ยวงวดนี้จะนำเสนอให้ดูเพื่อเป็นแนวทาง หน่วยล่างอีกชุดหนึ่งแล้วก็เด่นล่าง นำเสนอให้ ท่านผู้ชมพิจารณาลองเบิ่ง ถ้าดูแล้ว ถ้าชุดติดชนกับกำลังวัน ก็มีสี่ มีห้าหามายากท่านผู้ชม บอกตรงๆว่ามายากก็เดี๋ยวเด่น ถ้าในชุดนี้ ถ้าหลักสิบ เซียนหลิม ให้ไว้ก่อนเลยเด่นสุด ก็คือ เพราะว่ามันชน เอา เลขคานี่ จะมาหรือเปล่า เพราะว่ามายาก เอาเป็นว่าชุดนี้เซียนหลิมสรุปให้เด่นสุดคือสี่ หลักสิบล่างเด้อท่านผู้ชม ปักหลักไปเลย กำลังเดินดี เอา เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เป็นกำลังใจที่อย่าลืมก็กดติดตาม เช่นเก่าเช่นเคยเลยท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดี ครับ